สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพี่ดาวคิดเกมเมอร์นะคะ แล้ววันนี้ เราอยู่ในเซิร์ฟพี่ริต้าคิทแคทแล้ววันนี้เราจะมาป่วนเซิร์ฟพี่ริต้าคิทแคทถ้าพี่ริต้าเห็นก็ อย่าโกรธกันเลยนะ <laughs> เนี่ยค่ะแล้วก็ มาไม่ได้ป่วนขนาดนั้นหรอกเราแค่มาเล่นในเซิร์ฟพี่ริต้า
น้องอยากอยู่กับพี่ลิต้าคิดแคทอะ พี่ลาน้องอยากอยู่
ดูสิคะแค่มี ส่วนน้ำทาโกะ แค่มีสระว่ายน้ำสองร้อยล้านอันเท่า สองร้อยล้านสระเท่านั้นเองทุกคน <laughs> บอกเลยนะคะ เอฟ ซี พี่ลิต้าเนี่ย ชอบมาป่วนเซิร์ฟซึ่ง เราก็ว่าจะกดเข้ามาแบบดูเล่นๆว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
น้องอยากอยู่กับพี่ลากับพี่ลิต้าคิดแคทอะ
สรุป คิดแคทโอ้โหสะกดชื่อพี่ลิต้า พูดถูก พูดชื่อพี่ลิต้าถูกด้วยอันนี้นะคะคนก็มา
อยากอยู่กับพี่ลิต้า
ป่วนเซิร์ฟเวอร์กันอย่างเยอะนะคะ
อยากอยู่กับ พี่ลาน้องอยากอยู่กับพี่ลิต้า
โอเคแต่น้องเข้าห้องกันได้ไหมพี่ดาขอถ่ายคลิปก่อนนะ
แต่ไม่เอาหนูอยาก
นะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ดาถ่ายรูปกลับไปฝากถ้าพี่ดาเจอพี่ลิต้า เดี๋ยวจะถ่ายรูปกลับไปฝาก โอ้ยนี่อะไรโอ้ยซื้อผิด นี่อะไร ทุกอย่างสี่สิบห้าบาทพิเศษห้าสิบห้าห้าห้า สั่งอาหารคิดเงินตรงนี้ จริงๆนี้มันเป็น
พี่ลาค่ะน้องไม่เอาโทรศัพท์ได้ไหม
ไม่ได้พี่ดาทำงานอยู่ นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันข้างบนเขาบอกข้างบนมีที่นั่ง เราเขียนชื่อสักหน่อย เผื่อพี่ลิต้ามา นี่นะทุกคน
สบายมาก สบายนั่งสบายและจากนั้นก็ สบาย สบายมากเลยทุกอย่างสบาย
ได้แล้วค่ะแม่ โอเค ใช่ค่ะ
แม่
ตอนนี้คือ อันนี้เขาไม่เรียกป่วนเซิร์ฟอันนี้เขาเรียกว่ามาทำมาหากินเปิดร้านอาหารในเซิร์ฟพี่ลิต้าเท่านั้น นะทุกคน นี่โอ้โห เราพิมพ์ชื่อยาวเกิน
แม่คะ
นี่
นอกจากพี่ดาจะไปป่วนพี่ต้าแล้วน้องดายังมาป่วนพี่ริต้าต่อ
ต่อ <laughs> ไม่เขาไม่เรียกป่วนเขาเรียกว่าทำมาหากินหาเงินไว้ หาเงินไว้ซื้อซื้อเสื้อลิต้าคิทแคทไง ใช่ไหม ว้าว สุดยอด อันนี้เป็นที่นั่ง วี ไอ พี เหมือนจะเป็นแบบของครอบครัวปะ โอเค เดี๋ยวเราลงไป เปิดอะไรช่วยเขากันดีกว่า เพราะว่า อือหือ เลิศเวอร์ทุกคน มีสวนน้ำใช่ปะ มีบ้านคนเรียบร้อย โอ้โห เฮ้ย มันยังมีพื้นที่สร้างบ้านว่างอยู่ ตรงนั้นมีร้านอาหารอาหารใช่ปะ เราจะมาเพิ่มความอลังการงานสร้างเข้าไปอีกโดยการเปิด
แม่ต้อง
เปิดอะไรดี
น้องห้องอาบน้ำแบบเอง
<laughs> เปิดโรงแรมกันทุกคน โดยเราใช้บ้านหลังนี้บ้านดึกดำบรรพ์ที่สุดของ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แล้วก็พิมพ์นี้พี่ดาจะเอาให้มันเป็นโทน สีเทาๆดู อุ้ยมันไม่สดใสอะเราต้องเอาสีชมพูทุกคน สุดยอด ถ้าใครอยากเล่นนะคะ ต้องรีบ ต้องลองเข้า กลุ่มครอบครัวคิดแคทแล้วลอง มาดูนะคะ ลองมา หาทำเลดู พี่ดาว่าน่าจะเขาเข้ามาเล่นทุกวันอะหืม เขาเข้ามาทุกวัน โรงแรม เอ้ย ไม่ใช่สิ โรงแรม ทีนี้ก็ เติมอีโมจิหน่อยนึง อีโมจิชึบ โรงแรม ทีนี้มันติดป้ายบ้านหมีใช่ปะ ก็ โรงแรมจ้า ราโรง โรงแรม โรงแรม ราแรม โงแรม ทีนี้เราก็มาติดไฟหน้าบ้านเราสักหน่อยนึง เรามากดกล่อง prop สักหน่อย ในเซิร์ฟพี่ลิต้าไม่มีการแบนกันออกจากบ้านนะคะ เพราะว่าเราเป็นพันธมิตรที่ดี พันธมิตรช่วยกันก่อกวนเซิร์ฟพี่ลิต้า <laughs> นี่ไฟนี้ โห เสียดายพี่ลิต้าไม่อยู่ค่ะ ถ้าพี่ลิต้าอยู่นะ เราจะได้เห็นตอนมันมืดๆแล้วมันจะสวยเวอร์ สวยมาก ชมตัวเองแล้วหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไป ดูกันว่าตรงไหนสามารถสร้างห้องเพิ่มได้ เพราะว่าเราต้องการ ห้องเพิ่มเนาะ ทีนี้เราต้องเปิดทำการด้วยใช่ปะ เปิดทำการแบบนี้ แท้แด เราต้องติดป้ายเปิดทำการทำงานด้วย ป้ายโอเพนตรงนี้ฮะ ติดไว้ ตรงนี้เลย เออ สวยมาก ไปทีนี้เรา ห้องนี้มันเป็นห้องอะไรเอ่ย ห้องน้ำใช่ป่ะ เอาเฮ้ย นี่ นี่ นี่ไฟฉันใช่ไหม เออ ไฟฉัน เดี๋ยวข้างล่าง ส่วนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนฮะ เอ่ย ป้ายเปิดห้ามมาครับ มาขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วข้างบน นี่เป็นลิฟต์เนาะ นี่เตียงเด้งดึงมากทุกคนดู ดึง ดึง โอ้ยมีคนมาหน้าโรงแรม เราต้องคอยแอบส่องดูด้วยนะคะว่า ว่าพี่ลิต้ามาไหม ถ้าพี่ลิต้ามานี่คือวันโชคดีแห่งชาติ <laughs> นี่เป็นห้อง Family เนาะ เอ้ยเลย <laughs> ฮิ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  ส่วนนี้เป็นห้อง ห้อง วี ไอ พี นะ ส่วน เจ้าของโรงแรมนอนไหนเนี่ยหรอ อ๋อ ไปอาศัยนอนบ้านเพื่อน <laughs> ใช่ครับ แล้วเราก็ยังไม่ได้ทำเคาน์เตอร์รับลูกค้าเลย ซึ่งเราต้อง ขออนุญาตเก็บไฟนะคะ ขออนุญาตเก็บไฟเพราะว่า เพราะว่ามัน <laughs> พอไม่พอนั่นเอง สวัสดีค่ะ โอเค นี่ของใครป้ายเปิด ใช่ของเราไหม โอเค มา นี้ป้ายเปิดแล้วใช่ปะ ทีนี้เราก็เอาโต๊ะรับลูกค้ามา ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าโรงแรมเรานั้นใกล้เปิดแล้ว ถ้าโรงแรมเราไม่รีบเปิด เราอาจจะไม่มีโอกาสเปิดเลยนะคะทุกคน <laughs> เราก็ ไม่ได้เอาอะไรดีมากค่ะ แล้วก็วางแบบ อุ๊ย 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 ตรงแบบนี้แหละ สวยแหละ แต่ว่า เอามาไกลๆประตูนิดนึงได้ปะ นั่นก็ใกล้ไป เจี๊ยบ ไม่เอาอ่ะ มัน มันไม่โอเค มันเอียงเกินไปทุกคน ไม่เอา นี่ก็ ไกลเกิน เอามาอีก เฮ้ย นี่เป็นจุดทำงานด้วยนะฮะ เราจะพิมพ์ อันนี้เป็นห้อง วี ไอ พี นั่นเอง ติดป้ายก่อน เราป้ายเล็กๆนะคะ ไม่เอาป้ายใหญ่มาก โอเค ตอนนี้เท่ากับว่าเราใช้พ็อปไปสามชิ้นแล้วนะ ต้องไป ต้องมาติดตรงนี้อีก เดี๋ยวแซ่ โอเค ทีนี้เราต้องติด ไว้สองฝั่งใช่ปะ โอเค แบบนี้นะฮะ ขีดจำกัดพ็อปหรือยัง เอายัง คือเราใช้ไปหนึ่ง สอง เอาเฮ้ย โถเอ้ย นี่เอาคืนมา เก็บมา ใช้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฮะ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ๊ะ มันให้ใช้ได้ห้าชิ้น อ๋อ ไม่ใช่ อยู่ในบ้านใช้ได้สิบชิ้น ปะโถ พี่ดาก็ เฮ้ย ไฟลงมาก่อน ไฟลงมา ไฟ ทุกคนเกิดปัญหาไฟไม่ลง โอเค ไฟมาแล้ว นึกว่าเมื่อกี้ไฟจะลอยอยู่ตรงนั้นซะแล้ว วู้ฮู้ หนุกมาก การมาป่วนเซิร์ฟพี่ลิต้ามันดีอย่างนี้นี่เองทุกคน คือจะไม่มีใครมาแบนเราออกจากบ้านเพราะว่าที่นี่สันติสุขมาก และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ตั้ง prop ในพื้นที่บ้านคนอื่น ทุกคนมีสิทธิ์นั้น สวยมาก ทีนี้เราแปลงร่างเป็นพนักงานโรงแรมสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นคนจะกลัวเราแล้วก็ไม่เข้าโรงแรมเรา เพราะเราเป็นแคทแนป เราก็จะแต่งชุดง่ายๆฮะ เป็นชุด เอ่อ พนักงานโรงแรม หาก่อน แล้วคือเกมกระตุกอย่างแรง ตุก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  ทุกคนรู้ไหมทำไมพี่ดาตั้งโรงแรมที่นี่ เพราะอะไรรู้ไหม จุดสร้างบ้านมันมีอยู่ที่เดียว แล้วคือ เราต้องทำหลายๆ อี พี เพราะว่าแค่นี้ก็ ไม่ไหวแล้ว แค่เราจัดโรงแรมไม่ได้แบบเขียนป้ายเรียกลูกค้าก็ ใช้ ใช้เวลานานมาก จ้ะ ขอโทษนะทุกคน ประตูมัน อิดแอดนิดนึง เชิญค่ะ แป๊บนึงนะคะ สู้ อืม เจ้า โรงแรม เจ้าของโรงแรมครับทุกคน เอ้ย <laughs> ดูดิทุกคน มีแต่คนแบบ สร้างบ้านอลังการทั้งนั้น ยินดีต้อนรับทุกคน เอาล่ะ อี พี หนึ่งขอจบไปก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะถ่ายจนกว่าเราจะได้เจอพี่ริต้า โอเคทุกคน บุย <coughs> บุยบุยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยนะ บาย